สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio และวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Sin City เมืองคนบาปภาค 2 โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 2014 นะครับ ห่างจากภาคแรกพอสมควรเลยนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูภาคแรก ก็สามารถกดที่เครื่องหมายมุมบนขวา และไปดูภาคแรกก่อนได้นะครับ เพื่อความเข้าใจ สำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเปิดมาที่ part ของมาร์ฟชายขาโหดผู้มีโรคประจำตัวที่ต้องกินยาตลอด เขาก็มาอยู่กลางถนนที่เละเทะ รอบตัวเขาก็เต็มไปด้วยความโกลาหล มาร์ฟจำอะไรไม่ได้เลย เขาไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปอีกแล้ว และมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง หรือว่าเขาจะลืมกินยา จากนั้นเขาก็ล้วงเอากระปุกยาขึ้นมากิน แล้วมาร์ฟก็ได้รู้ว่ามีบาดแผลใหม่อยู่บนตัวของเขา เขาถูกยิงหนึ่งนัด แต่ก็นั่นแหละ กระสุนไม่สามารถทำอะไรเขาได้ มาร์ฟเห็นแค่ว่าเบื้องล่างของเขาเป็นถนนสายที่เขาเคยอยู่ซึ่งก็คือย่านสลัม มาร์ฟก็พยายามจะนึกให้ออก คืนนี้เป็นคืนวันเสาร์ เขาอยู่ที่เคดี้คลับ นั่งเมาอยู่กับพวกไอ้ลุงรอบๆตัว มาร์ฟมาที่นี่เพื่อดูแลแนนซี่ สาวนักเต้นที่อยู่บนเวที ซึ่งก็คือแนนซี่เดียวกับภาคแรกนะครับ แต่วันนี้มาร์ฟกลับรู้สึกหงุดหงิดและว่างเปล่า จนเขาต้องออกไปนั่งดื่มข้างนอกคนเดียว และในตอนนั้นเองเขาก็ได้เห็นพวกลูกคนรวย4คนกำลังเมาได้ที่และราดน้ำมันจุดไฟเผาชายเล่ร่อนทั้งเป็น มาร์ฟที่เห็นแบบนั้นเขาเลยขวดเหล้าฟาดกับเสา และบอกให้เด็กพวกนั้นปล่อยชายเล่ร่อนไปซะ แต่ไอเด็กหัวหน้าแก๊งมันกลับยกปืนขึ้นมาและยิงเขาที่ไหล่ของมาร์ฟแถมมันยังเรียกเขาว่าเบอร์ดินี่บอย แต่มาร์ฟกลับได้ยินเด็กคนนั้นเรียกเขาว่าเบอร์นี่ พอพวกมันเห็นว่ามาร์ฟไม่สะทกสะท้านกับการถูกยิง ไอเด็กทั้งสี่มันก็ใส่เกียร์หมาหนีเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพี่มาร์ฟของเราไม่ปล่อยมันไปแน่ เขาก็แย่งรถตำรวจที่ขับสวนมาพอดี และขับตามกลุ่มวัยรุ่นไป รถทั้งสองก็ไล่ชนกันตลอดทาง จนพวกมันขับเข้าไปในย่านสลัม จากนั้นก็ตามได้เห็น มาร์ฟไล่ชนรถพวกมันซะยับ พวกวัยรุ่นตายไปสอง อีกสองหนีเข้าไปในย่านสลัม พอเริ่มจำอะไรได้บ้างแล้ว มาร์ฟก็จุดบุหรี่สูบและทิ้งก้นบุหรี่ลงไปในกองน้ำมันบนพื้น รถสองคันที่เสยกันอยู่ก็ระเบิดทันที ส่วนตัวเขาก็ตามสองคนนั้นเข้าไปในสลัม ย่านนี้เป็นถิ่นเก่าบ้านเกิดของมาร์ฟนะครับ คนในนั้นรู้จักเขาดีว่ามาร์ฟเป็นใคร เพียงแค่เขาส่งสัญญาณให้ เด็กหนุ่มทั้งสองก็ถูกลูกธนูยิงใส่จนหมดฤทธิ์ คนหนึ่งก็ถูกรัดคอตาย เหลือไว้แค่ไอหัวหน้าแก๊ง มาร์ฟก็บังคับให้มันบอกนะครับว่าทำไมถึงเรียกเขาว่าเบอร์นี่ไอเด็กหนุ่มมันเลยบอกว่ากูไม่ได้เรียกมึงว่าเบอร์นี่กูเรียกมึงว่าเบอร์ดีนี่เพราะมันเป็นยี่ห้อเสื้อโค้ทที่มาร์ฟใส่อยู่ พอทุกอย่างกระจ่างแล้วมาร์ฟก็ส่งไอเด็กหนุ่มคนนั้นไปหวัน แต่ทว่าเขาก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขาเอาเสื้อโค้ทตัวนี้มาจากไหน เขาจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง ภาพก็ตัดมาที่จอห์นนี่นักพนันหนุ่มที่กำลังมือขึ้นจอห์นนี่กวาดเงินในการชนะพนันมาแล้วหลายบ่อนทั่วเมืองแล้ววันนี้เขาก็มายังเมืองคนบาปแล้วตรงมายังเคดี้คลับ ซึ่งเป็นที่ที่คนเล่นพนันกันอย่างดุเดือดจอห์นก็ได้มาซี่สาวเสิร์ฟมาเป็นสาวนำโชคและเขาก็กวาดเงินแจ็คพอตจากตู้ที่ลงเหรียญทันทีพอได้เงินจนเบื่อแล้วจอห์นนี่ก็ถามหาห้องเล่นโป๊กเกอร์จากนั้นเขาก็พามาซี่เข้าไปในห้องโป๊กเกอร์ของสวโลกลีลาการสับไพ่ของจอห์นนี่มันก็เป็นมืออาชีพจนทำให้ทุกคนบนโต๊ะเริ่มใจเสีย แต่ละคนก็ลงเงินพนันแต่พอจอห์นนี่เกทับหลายคนก็หมอบมีเพียงโลกที่ยังสู้ไม่ยอมถอยเขาก็เปิดไพ่ในมือให้ดูนะครับว่าไพ่ของเขาดีขนาดไหน แต่ทว่าไพ่ของจอห์นนี่ก็ดีกว่าซึ่งมันก็ทำให้จอห์นนี่ชนะและกวาดเงินไปได้มากมาย และก่อนที่เขาจะเลิกและเดินออกจากห้องผู้กองลีโบวิตตำรวจทุจริตก็เข้ามาเตือนให้เขารีบไปจากที่นี่ซะเพราะเขากำลังเล่นด้วยผิดคน แต่ไอจอห์นนี่ก็ไม่กลัวนะครับแถมยังบอกว่าตั้งใจจะกลับมาเล่นพรุ่งนี้อีกรอบจากนั้นเขาก็พามาซี่ออกไปท่องราตรี จอห์นนี่ก็ใช้เงินเป็นว่าเล่นบัตรเครดิตของเขาวงเงินเต็มทุกใบ ถึงแม้ว่าเขาจะยังมีเงินสดอีกเยอะแต่เขาก็รู้ดีว่าตอนนี้กำลังมีปัญหาเขาเลยเดินพามาซี่ไปส่งที่บ้านแต่มันก็มีคนตามพวกเขามาเขาเลยบอกให้เธอไปหลบไว้ก่อนและเขาก็หันไปอัดชายสองคนที่อยู่ด้านหลังแต่ก็ถูกรถของโลเข้ามาจอดเทียบจอห์นนี่ก็จำใจจะต้องขึ้นรถนะครับและบอกให้มาซี่ไปเจอเขาที่โรงแรม ในรถจอห์นนี่ก็ถูกซ้อมและใช้คีมหักนิ้วมือของเขาซึ่งนี่เป็นการแก้แค้นที่จอห์นนี่ไปหักหน้าโลกในวงไพ่ จากนั้นเขาก็โยนจอห์นนี่ลงจากรถพร้อมกับตามไปยิงขาของเขาให้ไร้ทางสู้ โลกบอกว่าเขารู้นะครับว่าจอห์นนี่เป็นใคร จอห์นนี่เป็นลูกนอกสมรสของโลกแต่โลกก็บอกว่าเขามีลูกชายคนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือโลกจูเนียร์ที่ตายไปในภาคที่แล้วเขาไม่มีวันยอมรับจอห์นนี่เป็นลูกแน่นอน พอได้ยินแบบนั้นจอห์นนี่ก็ทำได้เพียงคิดในใจว่าเขาจะต้องล้างแค้นให้ได้ จากนั้นภาพก็ย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนในอดีตของดาไว เขาทำงานเป็นนักสืบเอกชนและเขากำลังตามถ่ายโจอี้นักธุรกิจที่มาซื้อบริการของแชลลี่แต่เหมือนว่าทั้งสองจะเลยเถิดจนกลายเป็นชู้กันนะครับขณะที่ทั้งสองกำลังตำกันอยู่ฝ่ายชายก็ต้องการจะเลิกเพราะเมียของเขาเริ่มสงสัยแล้วดาไวก็ได้ภาพทั้งหมดที่เขาต้องการแต่พอในตอนที่เขาจะกลับโจอี้ก็หยิบปืนเก็บเสียงขึ้นมาเขาต้องการจะฆ่าแชลลี่ทิ้งดาไวเลยต้องเข้าไปช่วย เขาก็ซ้อมโจอี้และใส่กุญแจมือไว้กับเตียงแชลลี่ที่แขนจัดเธอก็ติดผ่าหมากมันไปหนึ่งดอกก่อนจะติดรถให้ดาไว้กลับไปส่งที่โอทาว พอดาไว้ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งทุกความทรงจำก็กลับมาแต่ก่อนเขาจะเมาค้างทุกเช้าและตื่นมามีเรื่องทะเลาะวิวาทประจำเขาพยายามจะเก็บปีศาจในตัวไว้ไม่ให้มันออกมา พอส่งแชลลี่เสร็จเขาก็เอารูปไปส่งให้นายจ้างซึ่งก็คือเมียหลวงของโจอี้และพอรับค่าจ้างมาแล้วเขาก็ขับรถออกไป แต่จากนั้นดไวท์ก็ได้รับสายจากเอวา อดีตคนรักเก่าของเขา ซึ่งเธอนัดเขามาเจอที่บาร์แห่งหนึ่ง เอวาก็พร่ำเพ้อขอให้ดไวท์ยกโทษที่เธอเห็นแก่เงินไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่น เธอก็ดึงดไวท์เข้ามาจูบนะครับ แต่ดไวท์ก็พยายามปฏิเสธและผลักเธอออก เขาก็ไม่ยอมยกโทษให้เธอ จากนั้นมานุษย์คนขับรถก็มาตามให้เธอกลับ เอวาก็ต้องกลับไปอย่างไม่มีทางเลือก โดยที่ยังไม่ได้บอกดไวท์เลยว่าเธอมีปัญหาอะไร หลายวันผ่านไปดไวท์ก็ยังคงสลัดเอวาออกจากหัวไม่ได้ สุดท้ายเขาก็ต้องขับรถไปที่คฤหาสน์ของเดเมียน ซึ่งก็คือสามีของเอวา เขาก็แอบปีนรั้วเข้าไปนะครับ และขึ้นไปบนหลังคาเพื่อใช้กล้องซูมดูเอวา แต่เขาก็เห็นว่าเธอดูสบายดี ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน พอเห็นแบบนั้นดไวท์จึงรู้สึกว่าเขาถูกหลอกอีกครั้ง แต่ในตอนนั้นเองเขาก็ถูกยามจับได้ดไวท์ก็ถูกซ้อมอย่างหนัก และเขาก็ถูกปล่อยทิ้งไว้กลางถนน พอตั้งตัวได้เขาก็กลับมาที่อพาร์ตเมนต์และเจอว่าเอวานั่งเปลือยกายอยู่บนเตียงของเขา เขาก็เอ่ยปากไล่เธอออกไปนะครับ แต่เอวาก็ไม่ยอม ดไวท์เลยตบไปหนึ่งที จากนั้นเขาก็เป็นฝ่ายดึงเธอเข้ามาจูบ เหตุการณ์ทั้งหมดก็จบลงด้วยการจ้ำบะเมียงูกันอย่างดุเดือด หลังจากเสร็จกิจแล้ว เอวาก็เล่าให้ฟังนะครับว่ามนุษย์คนนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทรมาน เขาทรมานร่างกายของเธอ ส่วนเดเมียนก็เอาแต่พูดว่าเธอจะตาย ไม่ว่าเธอจะไปไหนหรือทำอะไร เพราะเดเมียนรู้ว่ามนุษย์จะหาเธอเจอเสมอ และพอพูดยังไม่ทันขาดคำมนุษย์ก็เดินเข้ามาในห้อง ดไวท์ก็เดินไปต่อยมานุษย์หนึ่งหมัด เอวาก็ห้ามไม่ให้เขาสู้กับมานุษย์ ซึ่งมานุษย์มันก็ไม่ได้สะทกสะท้านกับหมัดของดไวท์อยู่แล้วนะครับ แต่กลายเป็นว่าเขาถูกมานุษย์ซัดหมัดเดียวกระเด็นทะลุหน้าต่างออกไปด้านนอก จากนั้นเขาก็พาเอวากลับไปได้อีกครั้ง ดไวท์ที่คิดจะไปช่วยเอวา ก่อนอื่นเขาต้องไปที่เคดี้คลับ ที่ที่แนนซี่ได้รับการพิทักษ์จากองครักษ์ซึ่งก็คือมาร์ฟดไวท์บอกแนนซี่เป็นคนที่ปลอดภัยที่สุดในซินซิตี้ เพราะมีมาร์ฟคอยปกป้อง เขาก็มานั่งดื่มกับมาร์ฟนะครับ จนมั่นใจว่ามาร์ฟเมาได้ที่และเริ่มฮึกเหิมดไวท์ก็เล่าเรื่องเอวาให้มาร์ฟฟัง และสุดท้ายมาร์ฟก็ยอมช่วยเขาจนได้ ทั้งสองก็ขับรถและบุกไปที่คฤหาสน์ของเดเมียน พวกเขาก็แยกกันที่ประตูใหญ่ ยามแทบทุกคนรวมถึงมานุษย์ก็ตรงไปหามาร์ฟเพราะพี่แกบุกเข้าไปแบบเปิดเผยเลยนะครับ พวกยามก็ถูกมาร์ฟกระทืบแบบยับหมา ส่วนมานุษย์ก็เก็บไว้เป็น last boss ทั้งสองก็ซัดกันอยู่สักพัก และสุดท้ายมาร์ฟก็สามารถเอาชนะมานุษย์ได้ แถมพี่แกยังควักลูกตามานุษย์ออกมาดีดเล่นอีกด้วย ทางฝั่งของดาไวท์เขาก็ย่องเข้าไปในบ้าน และเจอกับเดเมียนในห้องทำงาน เดเมียนก็หยิบปืนออกมา เขาก็บอกกับดาไวท์ว่าเอวาสติไม่ดี แกคงโดนเธอหลอกอีกแล้วสินะ ซึ่งดาไวท์ก็ไม่ฟังอะไรเลยนะครับ ตรงเข้าไปอัดเดเมียนไม่ยั้งจนเขาตายคามือ และพอเหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้น เอวาก็ปรากฏตัวเข้ามา เธอก็ยกปืนยิงใส่ดาไวท์ไปหลายนัด พร้อมกับขอบคุณที่เขาฆ่าสามีผู้บริสุทธิ์ให้ ซึ่งความจริงแล้วมานุษย์ก็ไม่เคยทำร้ายเธอเลย เธอกุเรื่องทุกอย่างมาเพื่อหลอกใช้ดาไว้ จากนั้นเธอก็ยิงแสกหน้าเข้าไปอีกหนึ่งนัด จนตาแทบถลนออกมา ดาไว้ก็กระเด็นหงายตกหน้าต่าง มาร์ฟที่เห็นแบบนั้นก็มาช่วยแบกเขากลับไปที่โอทาว เอวาก็บอกกับตำรวจนะครับว่าดาไว้เป็นคนฆ่าเดเมียน ทั้งยังใส่ร้ายว่าเขาเป็นคนบ้าเพราะเลิกกับเธอ เวลาเมาเขามักจะทำร้ายร่างกายเธอด้วย เดเมียนเป็นคนช่วยเธอให้หลุดพ้นออกมาจากเขา แถมเธอยังใช้มารยาให้ผู้หมวดมอสหลงเชื่ออีกด้วยนะครับ และเหมือนว่าไอ้หมวดมันจะหลงกลไปอีกคน ระหว่างทางไปโอทาว มาร์ฟกับดาไวก็ถูกตำรวจไล่ตามหลายคัน แต่พอพวกเขาเข้าไปในเขตโอทาวแล้ว พวกสาวๆก็ดักตำรวจเอาไว้ จนทั้งสองสามารถรอดมาได้ ดาไวก็ได้เกลหัวหน้าของสาวๆช่วยเอาไว้ พวกเธอยอมให้เขารักษาและผ่าตัดอยู่ที่นี่ ทั้งฝั่งของผู้หมวดมอสพี่แกก็ตกหลุมพรางของเอวาเข้าเต็มตีนนะครับ ถึงขั้นโทรหาเธอและแอบไปหากลางดึกเพื่อตอกเธอคาคฤหาสน์พอคู่หูของเขาบ๊อบเห็นท่าไม่ดี เขาก็พยายามพูดเตือนสติให้เลิกยุ่งกับเอวาซะ แต่มอสที่หลงจัดก็ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น เขาก็ถูกเอวาเป่าหูว่าเธอถูกดาไว้ข่มขืนและเกือบฆ่าให้ตาย ซึ่งมันก็ทำให้เขาโกรธอย่างมากและตอกเธอแรงขึ้น จากนั้นดาไว้ก็โทรเข้ามาและบอกเอวาว่าเขายังไม่ตาย เธอเลยโมโหมอสสุดขีด เพราะมอสรู้ว่าดาไว้อยู่ไหนแต่เขาทำอะไรไม่ได้ เอวาเลยบอกถ้าอยากตอกกูอีกก็ไปฆ่าดาไว้ให้ได้ซะ จากนั้นดาไว้ก็บุกเข้ามาหามานุษย์ที่นอนขยับตัวไม่ได้อยู่บนเตียง ซึ่งตอนนี้เขาก็มีลูกกลมๆสีทองมาแทนลูกตาที่มาร์ฟควักออกไปแล้วนะครับ มานุษย์บอกว่าเอวามองออกหมด ว่าจะต้องทำยังไงกับเขาและเดเมียน ดาไว้เลยขู่ให้มานุษย์นอนอยู่บนเตียงซะ ห้ามกลับไปทำงานเด็ดขาด และทางฝั่งของมอสเขาก็ทะเลาะกับบ๊อบเรื่องเอวานะครับ บ๊อบจึงคงบอกให้เขาเลิกยุ่งกับเธอไปซะ แต่มอสที่มันหลงจัด มันก็ควักปืนขึ้นมายิงเพื่อนตัวเองทิ้งซะอย่างนั้น เสร็จแล้วพี่แกก็ยิงตัวเองตายตาม เมื่อไม่เหลือใครแล้ว เอวาก็ต้องไปหาแนวร่วมคนใหม่ ซึ่งก็คือวอลเลนคริสหัวหน้าแก๊งมาเฟียขนาดใหญ่ เธอก็โน้มน้าวให้เขาจัดระเบียบสาวๆในโอทาวเพื่อที่จะได้รู้ว่าใครเป็นคนคุมเมืองซินซิตี้กันแน่ ซึ่งวอลเลนคริสก็รู้นะครับว่าเอวาต้องการแค่ศพของดาไวเท่านั้น แต่การที่เขาจะได้กลุ่มอำนาจของโอทาวมันก็ทำให้เขายอมร่วมมือกับเธอ ทางฝั่งของดาไวที่ได้รับการผ่าตัดใบหน้าใหม่ เขาก็ได้สวมรอยเป็นคนที่วอลเลนคริสเรียกมาจัดการกับตัวเขาเอง เพราะตอนที่เอวาคุยกับวอลเลนคริส เกลที่ปลอมตัวเป็นสาวเสิร์ฟก็ได้ยินทุกอย่าง และเขากับเกลก็เข้ามาถึงบ้านของเอวา แต่มานุษย์กลับจำเขาได้นะครับ พี่แกบอกถึงแม้ว่าดาไวจะเปลี่ยนใบหน้า แต่ในตาของเขายังคงเหมือนเดิม ดาไวเลยถูกพาตัวไปหาเอวา ส่วนเกลก็รีบมาเปิดกระโปรงรถ เพื่อให้มิโฮสาวน้อยมือสังหารออกมาและจัดการกับพวกยามแบบยับหมา เหมือนว่าภาคนี้นักแสดงจะเปลี่ยนหลายคนอยู่นะครับ คนที่ไม่คุ้นหน้าเลยก็คือดาไวกับมิโฮนะ ส่วนมาร์ฟนี่ก็คล้ายๆว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เกลก็โยนกระเป๋าใส่ระเบิดเข้ามาในบ้าน มานุษกับดาไวที่คุยกันอยู่ ดาไวก็เอาปืนที่ซ่อนอยู่เป่ามานุษไปหลายนัด แต่พี่แกก็ไม่ยอมตาย เกลกับมิโฮก็ได้ตามเข้ามาช่วยนะครับ แต่จู่ๆเอวาก็หยิบปืนเข้ามายิงใส่มานุษเธอก็พยายามพูดโน้มน้าวให้ดาไวอยู่ข้างเธอ ซึ่งรอบนี้ดาไวก็จูบเธอและลั่นไกใส่เธอไปอีกหลายนัด จนเธอตายในอ้อมแขนของเขา ภาพก็จะตัดมาที่ part ของจอห์นนี่ เขาที่ได้รับบาดเจ็บก็มาที่ตรอกมืดในเมืองซินซิตี้ ที่ที่มีทุกอย่างที่ต้องการ รวมถึงโครนิกหมอเถื่อนขี้เมา โครนิกก็เรียกเก็บเงินก้อนสุดท้ายก่อนจะรักษา แถมพี่แกยังโดบผ่านเส้นเลือดก่อนจะทำการรักษาด้วยนะครับ จอห์นนี่ก็ได้รับการผ่าลูกกระสุนออกแบบสดๆ ไม่มีแม้แต่ยาชาเลยสักนิด ส่วนนิ้วของเขาที่หัก โครนิกก็ขอรองเท้าเป็นการแลก และลุงแกก็ใช้มือหักนิ้วของจอห์นนี่ให้มันเข้าที่ หลังจากรักษาเสร็จแล้ว เขาก็รีบไปหามาซี่ที่ทิ้งไว้ที่โรงแรม พอเข้าไปข้างในก็เจอสวโลกนั่งรออยู่ โลกก็ให้ลูกน้องส่งชิ้นส่วนของมาซี่ให้ พอเห็นแบบนั้นจอห์นนี่ก็รีบหนี แต่โลกก็ปล่อยให้เขาหนีไปเฉยๆนะครับ จอห์นนี่ก็เข้าไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อขอน้ำดื่ม เพราะเขาไม่เหลือตังค์เลยสักบาท สาวเสิร์ฟเลยให้เงินเขามา1เหรียญ ซึ่งมันก็ทำให้เขาต่อยอดและได้รับเงินมาจำนวนหนึ่ง จากนั้นเขาก็เข้าไปเล่นโป๊กเกอร์กับโลกอีกครั้ง ตาแรกเขาก็หมอบยอมแพ้ไปก่อน แต่พอตาที่สองเขาก็เริ่มเกทับ โลกเลยพูดออกมาว่า หน้าของเขาเหมือนแม่ที่เป็นสาวขายบริการไม่มีผิด จอห์นนี่เลยโมโหและลงเงินหมดหน้าตัก และรอบนี้เขาก็สามารถเอาชนะโลกไปได้ ซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนพูดไม่ออกอีกครั้ง จอห์นนี่มันก็ได้ใจและพูดโอ้อวดนะครับว่ามันไม่เคยแพ้ ซึ่งคำพูดนั้นก็ทำให้โลกตัดสินใจยิงแสกหน้า ไอ้จอห์นนี่ไปหวัน จากนั้นเขาก็สั่งให้ลูกน้องลากศพของจอห์นนี่ออกไปและกลับมาเล่นไพ่กันต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในตอนสุดท้ายของภาคนี้ มันเป็น 4 ปีให้หลังหลังจากฮาดิแกนตายไป แนนซี่ก็ยังคงโศกเศร้าและเสียใจกับการสูญเสียของเขา และเธอก็ยังคิดหาทางแก้แค้นสวโลกที่ทำให้ฮาดิแกนต้องฆ่าตัวตาย เธอซ้อมยิงปืนอยู่ทุกคืนก่อนเข้างาน ช่วงหลังมานี้เธอก็ดื่มเหล้าหนักทุกคืน ในคืนที่จอห์นนี่มาที่คลับเป็นครั้งแรก เธอก็พยายามยิงใส่โลกจากบนเวที แต่เธอก็ลั่นไกออกไปไม่ได้ ในคืนนี้เธอก็เต้นด้วยความหงุดหงิดก่อนจะลงจากเวทีไป พอกลับมาที่ห้องเธอก็เอาแต่นั่งดื่มเหล้าและคิดหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของฮาดิแกน วิญญาณของฮาดิแกนก็ยังคงวนเวียนอยู่รอบๆนะครับ แต่เธอก็ไม่ได้รับรู้อะไร แนนซี่โกรธที่เขาทิ้งเธอไปเพราะคิดว่าสู้โลกไม่ได้ แต่ฮาดิแกนเองก็เจ็บปวดไม่แพ้กัน แนนซี่เอาแต่เมาและคิดมาก จากนั้นเธอก็ตัดผมประชดชีวิต และเห็นภาพหลอนว่าโลกเข้ามาหาเธอ และมันก็ใช้มีดขู่เธอ ซึ่งมันก็ทำให้เธอกลัวอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ต้องออกไปทำงานตามปกตินะครับ แนนซี่ก็ใส่วิกปกปิดผมของเธอเอาไว้ ซึ่งในคืนนี้มันก็ทำให้ลูกค้าชื่นชอบอย่างมาก แต่มาร์ฟเองกลับทนดูไม่ไหว พอเต้นเสร็จเธอก็กลับเข้าไปในห้องแต่งตัว แนนซี่ก็ใช้หน้าผากกระแทกกระจกจนหัวแตก จากนั้นเธอก็หยิบเศษกระจกขึ้นมากรีดใบหน้าตัวเองจนเลือดไหล ถึงแม้ว่าฮาดิแกนจะพยายามบอกว่าอย่าทำแบบนี้ แต่แนนซี่ก็ไม่ได้ยินอยู่ดี พอมาร์ฟได้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผลของแนนซี่ เขาก็ถามคำเดียวเลยนะครับว่าใคร แนนซี่ก็บอกสั้นๆเลยว่าโลก จากนั้นมาร์ฟก็ไม่รีรอที่จะไปกระทืบมัน ในขณะที่ทั้งสองกำลังออกจากคลับไปด้วยกัน มันก็มีแก๊งมอเตอร์ไซค์ขับเข้ามานะครับ มาร์ฟเลยจัดการกระทืบไปแบบชิวๆ เหลือตัวหัวหน้าไว้ให้แนนซี่จัดการเอง เพื่อให้เธอได้รับรู้ความรู้สึกการฆ่าคนเป็นครั้งแรก ทั้งสองก็ยึดมอเตอร์ไซค์ของพวกมันและขับไปยังคฤหาสน์ของโลก มาร์ฟก็บอกว่าเขาจะไม่ไว้ชีวิตใครทั้งนั้น เพราะพวกมันเลวกันทุกคน อีกอย่างพวกเขาจะเหลือพยานเอาไว้ไม่ได้ ทั้งสองก็บุกเข้าไปและซัดลูกน้องของโลกแบบยับหมา มาร์ฟก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ แนนซี่เลยเข้าไปเผชิญหน้ากับโลกตามลำพัง เธอก็เห็นเงาของเขาในกระจกเลยทำให้เธอยิงพลาด โลกมันเลยยิงใส่สีข้างของเธอตามด้วยขาอีกหนึ่งข้าง ซึ่งมันก็ทำให้แนนซี่นอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด จากนั้นจังหวะที่โลกกำลังจะปิดฉาก เขาก็ได้เห็นผีของฮานิแกนในกระจก ซึ่งมันก็ทำให้เขาตกใจจนเสียจังหวะ แนนซี่ก็ใช้โอกาสนั้นหยิบปืนเข้ามายิงเข้าที่ไหล่ของมันหนึ่งนัด พร้อมกับจ่อเขาที่หน้าเป็นการแก้แค้นให้ฮานิแกนได้สำเร็จ และ Sin City เมืองคนบาปภาค 2 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Sin City ภาค 2 ความดิบเถื่อนของทั้งสองภาคก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบภาคแรกมากกว่านะ แต่เสียดายที่ภาคแรกบทของมาร์ฟมันน้อยไปหน่อย ผมมาทำเรื่องนี้เพราะพี่มาร์ฟเลยนะครับ มองเผินๆนี่พี่แกเท่และโหดจัดๆ เหมือนว่าเรื่องนี้มันจะมี comic ด้วยนะ ผมว่าจะไปลองหาดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆล่ะครับ มีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนการสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ